เฮ้ยดีมาก จริงทุกคน กากหมูเจียวครับโรยไปเลย แคบหมูหอมมากครับเจียวใหม่ๆหอมแดงกระเทียมครับน้ำพริกกุ้งซิ่งผสมน้ำพริกกลางดงซิ่งครับคลุกเคล้าให้เข้ากันเหยาะน้ำปลานิดนึงบีบมะนาวอีกหน่อยครับ หอมมาก พร้อมทานครับน่ากินมากทุกคนอ้ำครับฉลองช้อนใหม่ไปด้วยกันนะครับ เฮ้ยดีมาก อร่อยมากจริงทุกคน แคบเจียวใหม่ๆอ่ะ แล้วหอมมะนาวหอมน้ำพริกที่โรยลงไปทุกคน อร่อยจริงๆ กลางดงซิ่งครับ สวรรค์กุ้งซิ่ง บีบมะนาวเพิ่มหน่อยนะ เติมน้ำปลาอีกนิดนึง สูตรนี้ถ้าไม่อร่อย ให้เหยียบอร่อยจริง หรือใครไม่มีกากหมูก็เป็นแบบปลาแห้งอะไรอย่างเงี้ยก็ได้คุณ หรือเอาน้ำพริกคลุกข้าวแล้วก็กินกับอะไรที่คนอยากจะกินไข่เจียวอะไรไข่ดาวก็ว่าไปไปครับ หอมแดงดอง บีบมะนาวแล้วจึ้งเลย บีบเพิ่มตรงนี้ก็ได้ หอมมะนาวสดๆ ตัดกับความแบบ เผ็ดเค็มของตัว น้ำพริกแล้วก็มีความมันๆของกากหมู ใครอยากได้อะไรก็ กดเอาเลยนะทุกคน น้ำพริกนรกกุ้งซิ่งของคำซิ่งอร่อย สั่งไปจะมีหน้ากี้ติดอยู่ด้วยนะ <laughs> เพราะกี้เป็นคน ช่วยปรับสูตร คอมเมนต์อะไรต่างๆครับทุกคนก็คือ ก็น้ำพริกนี่แหละ <laughs> ถือว่ามีส่วนร่วมด้วยกันครับทุกคนทำกับทีม ยังไงก็กดลองไปชิมแล้วก็ มีอะไรก็แนะนำกันมาได้นะครับถุงหนึ่ง100 กรัมมันก็กินได้นานครับ ใครอยากได้แคบหมูก็สั่ง ในคอมเมนต์ได้ เดี๋ยวพี่ทิ้งลิงก์ไว้ให้ เอามาทอดกินสดๆอร่อย มันอาจจะเป็นน้ำพริกที่ ไม่ได้แบบรสแบบ แบบจัดจ้านมากนะแต่ก็เผ็ด อร่อย กินได้ทุกวัยมีไว้ติดบ้านมีไว้แบบ เขาเรียกว่าพกไปต่างประเทศอะไรก็ได้ทุกคนเพราะว่ามีอย.ทุกอย่างสะอาดมาก หลายคนอาจจะได้ดูรีวิวฉบับเต็มไปละ นะครับว่ารสชาติเขาเป็นยังไงบ้าง สิ่งที่อยากให้ทุกคนอยากลองเลยคือ ตัวกุ้งซิ่งมันจะมีความหอมของพวกเครื่องเทศที่กี้ใส่ไปเป็นพิเศษ ลองชิมดูครับ อร่อย แล้วก็ตัวกลางดงซิ่งเนี่ย จะเป็นน้ำพริกที่แบบ ทุกคนได้กินแล้วจะแบบ เพราะมันจะมีความ หอม มีกระเทียมเป็นแบบ ผ่ามาเลยทุกคน เป็นแว่นๆมาแบบนี้เลยกระเทียม เอามายำคลุกข้าว เติมน้ำปลามะนาวอย่างเงี้ยก็ ดีเลย Radish กัดพริก ครับหมูเจ้านี้ก็อร่อย คือพอมันทอดแบบใหม่ๆอะทุกคน มันแบบมีความหอม กดตะกร้าไปได้เลย น้ำพริกกี้ก็กดตะกร้าได้เลยนะ เพลิน มันแบบกินเพลินๆจริงนะ ฉลอง ช้อนใหม่ จากอีเกีย ช้อนใหม่ก็ฉลองเหรอฉลองครับ มีความสุขกับเรื่องราวเล็กๆในชีวิต แล้วมันจะค่อยๆ เติมเต็มความรู้สึกให้เราอยากที่จะทำเป้าหมายใหญ่ ให้สำเร็จในชีวิต เราอย่ารอความสำเร็จ ในชีวิตที่เป็นเป้าหมายใหญ่แล้วเราค่อยเฉลิมฉลองเล็กๆน้อยๆเฉลิมฉลองไปเถอะครับ เฮ้ยวันนี้แบบ ฉลองช้อนใหม่ <laughs> ชีวิตเราที่มันมีค่าอยู่ทุกวันนี้เป็นเพราะว่าเรา มอบคุณค่าให้กับมัน ถ้าจะรอให้คนอื่นมาสร้างคุณค่าแล้วก็ รอชื่นชมคุณมันก็อาจจะต้อง อาศัยระยะเวลาในการพิสูจน์นิดนึงแต่ถ้าเกิด สิ่งหนึ่งที่เราให้ตัวเองได้คือกำลังใจและให้คุณค่าในชีวิตของตัวเองในทุกๆวันเนี่ยทุกคนมันก็คือความสุขแล้วนะ ทำงานอะไรบางอย่างสำเร็จ เร็วกว่ากำหนด หน่อยนึง ฉลองได้เลยครับ ฉลองด้วยอะไร ถูกและง่ายที่สุดคือฉลองด้วย คำพูดที่ขอบคุณตัวเองเนี่ยครับ ขอบคุณนะวันนี้เธอเก่งมากเลยอย่างเงี้ย นี่คือการเฉลิมฉลองให้กับ ความสำเร็จเล็กๆในชีวิต ที่ง่ายและทำได้จริง อร่อย คิดว่า ใครไม่อยากกินแบบพวกแคบหมูอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นแบบปลาย่าง แกะ เข้ากันเลยคิดว่า ส่วนตัวกี้อ่ะชอบเอาแบบน้ำพริกมันผสมกันเพราะว่าอย่างตัวกลางดงซิ่งอ่ะเขาจะมีความแบบ ติดเป็นความแบบ หวานนิดนึงเพราะว่าด้วยตัว texture เขาที่ต้องใช้แบบน้ำตาลจากธรรมชาติอย่างเงี้ยครับเพื่อทำให้เขาแบบเซตตัวแล้วแต่ว่ามันก็จะมีจุดเด่นของน้ำพริกคือมันจะมีความกรุบกรอบคล้ายๆแบบ feel แบบกราโนล่าอะไรเงี้ย สวรรค์กุ้งมันจะมีความหอม มาก ง่ายๆได้ใจความมากอร่อย อยากได้อะไรก็กดเอานะครับในตะกร้าเดี๋ยวทิ้งไว้ให้ในคอมเมนต์